สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านธรรมะ โดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินข้อความที่ว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่ควรเก็บไว้ใน หทัยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ ไปติดตามชมคำศัพท์คำว่า หทัย ว่าหมายความถึงอะไรครับ คำว่า หทัย หรือภาษาบาลี หัตถยะ หมายถึง ภายในที่สุด ซึ่งเป็นการกล่าวถึงสภาพธรรมะ คือจิต ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ภายในที่สุดนั่นเองครับ จิตเป็นสภาพรู้ เป็นธาตุรู้สิ่งที่ปรากฏนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ หรืออารมณ์นั้น เป็นสิ่งภายนอกครับ ส่วนตัวจิต ซึ่งเป็นสภาพรู้ เป็นธาตุรู้ เป็นสิ่งที่อยู่ภายใน แต่ว่าเนื้อหาสาระในการกล่าวถึงเก็บไว้ใน หทัยนั้น จะมีความลึกซึ้งแค่ไหน ไปติดตามชมเนื้อหาสาระได้ในช่วงแรกของรายการบ้านธรรมะครับ